ผมเกือบมาล้มอยู่ตรงนี้แหละนี่เวลาเขาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนขึ้นมาสิเนี่ยตรงเนี้ยมือเศร้ามันมีแตะขี้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในถนนนะ อีกน้อยเดียวจะฮอดไอ้หม่องสามแยกเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้มันฮอดนะช่องที่มาก๊อปปี้ผมเนี่ยเป็นช่องที่ใหญ่บางผมไปเห็นหลายๆเพจนะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮา คลิปนี้ อี พี นี้จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศถึงท้องถนนทางหลวงหมายเลข สามสี่แปดเออมองได้ละแอด <laughs> อำเภอโนนดินแดงที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่ก็คืออำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ผมจะพาทุกคนไปเบิ่งเอ่ออยู่สองช่วงเนาะเออก็คือช่วงหนึ่งออกจากโนนดินแดงไปออกจากบ้านหนองบ้านน้อยไปนะทุกคนเออแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือออกจากสุขสำราญสี่แยกสุขสำราญอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์มาไปเบิ่งน้ำกันแดดนะมื้อนี้แดดมื้อเช้านี่ผมออกไปถ่ายคลิปทุกคนตอนเช้า ฝนตกนะโอ้โหแฉะเลยนะครับสามแยกบ้านน้อยสามแยกส้มปล่อยหรือที่รู้จักในสามแยกดราม่าเออมันเป็นอย่างจังดราม่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศทั้งท้องถนนกันก่อน ข้างหน้าของเขานี่ก็คือบ้านหนองสะแกกวน เอ่อบ้านหนองสะแกกวนออกจากบ้านหนองสะแกกวนไปนี่ก็มีงานขยายถนนเป็นถนนสี่เลนมีเสียงลมเข้าก็ต้องขออภัยด้วยทุกคนเออลมมันก็จะแห้งเวลาขับมอเตอร์ไซค์ใช้ไมค์ไม่ค่อยอ่าดีเท่าไหร่เดี๋ยวไว้มีเงินเดี๋ยวจะซื้อไมค์ดีๆไปมาให้พี่น้องแบบบันทึกเสียงจะจะได้ฟังหูเรื่องนะ เออพุ่นนะ ตรงนี้เพิ่นเตรียมจะเฮ็ดเกาะกลางนะครับผมมอง กลางถนนเนี่ยเตรียมจะเฮ็ดเกาะกลางส่วน อ่าเลนนี่ก็ ยังไม่ทันได้แล้วนะตามป้ายโครงการเสร็จสิ้นสิ้นสุดโครงการก็เดือนหน้าเดือนตุลานะเดือนตุลาก็สิ้นสุดโครงการตามป้ายนะแล้วบ่แล้วนะก็วานอีกเทียหนึ่ง <laughs> นี่ทุกคนฝากนะผู้ใดที่สัญจรผ่านถนนสายนี้ให้ขับขี่รถด้วยความระมัดระวัง ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเฮ็ดถนนนะสุดยอดสุดๆนี่เห็นบ่เฮ็ดเป็นถนนเฮ็ดเป็นเกาะกลางคือจังบ้านหนองสะแกกวนที่ที่ออกมาเมื่อสักครู่นะทุกคนอืม เออถ้าเฮ็ดเสร็จเฮ็ดแล้วนี่ก็จะได้แล่นสะดวกสบายไปนะทุกคนเบิ่ง เออเฮ็ดเป็นเกาะกลางก็เอา ก็เฮ็ดก็ให้มันอยู่ทนอยู่ทานอยู่น้ำพี่น้องไปได้หลายปีเนาะเพราะงั้นว่าถนนนี่สังเกตหลายๆเส้นหลายๆสายทั่วประเทศไทยก็ว่าได้นุ่มข้าวเดียวก็ห้างอะนะ <laughs> ข้าวเดียวก็ห้าง เราบางมองนี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่โอ้เสียวนะเสียวเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างคักนี่คือจังมือเช้านี่ผมเกือบมาล้มอยู่ตรงนี้แหละนี่เวลาเขาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนขึ้นมาสิเนี่ยตรงเนี้ยมือเช้ามันมีแต่ขี้หินมาขี้ดินขี้หินนะผมขออนุญาตแซงก่อน ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปด ยังอยู่ในเขตอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นี่ อีกน้อยเดียวฮอดเขตอำเภอปะคำเนาะทุกคนสิ้นสุดเขตปะคำอ่ะนะหน้าเฮานี่ ป้ายเห็นป้ายจังน้อยป้ายข้างหน้านี่แหละ อ่านี่เข้าเขตอำเภอปะคำเลยเด้นี่นี่คือเขตอำเภอปะคำ ถนนสายนี้คือช่วงนี้แหละช่วงที่ผมเว้าถึงอยู่เนี่ยก็ถ้าเป็นหน้าฝนก็คือช่วงนี้แหละมันจะอันตรายในระดับหนึ่งนั่นแหละ อันตรายอย่างละแอดก็คือฝนฟ้าคะนองมันแห้งเฮ็ดให้ต้นไม้ล้ม เออ ต้นไม้มันหลายนะสองข้างทางแบบนี้ ในอนาคตถนนสายนี้ก็จะเป็นสี่เลนด้วยกันท่านผู้ชม เป็นถนนสี่เลนด้วยกันแต่ว่าก็ยังบ่รู้ว่าปีพศใด ฮอดสี่แยกสุขสำราญแล้วท่านผู้ชม สี่แยกสุขสำราญออกซ้ายก็ไปเสริงสางคอนบุรีนะเลี้ยวขวาก็ไปละหานทรายไปบ้านกวดเขาจะตรงไปเขาปะคำจักหน่อยไปเบิ้งถนนอ้าไฟเขียวพอดีเลย <laughs> นี่แหละครับสี่แยกสุขสำราญ มีบ่มี เอฟ ซี แฟนเพจถนนไทยแลนด์อยู่สุขสำราญนี่บ่ถ้ามีก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเอ๊ะให้เบิ้งถนนบรรยากาศนี่หลายคนเห็นถนนแล้วก็คิดฮอดบ้านนะทุกคน เห็นถนนอะไรแบบนี้เราก็คิดฮอดบ้านเนาะ ข้างหน้าเขามีป้ายว่าอำเภอปะคำสามกิโลอำเภอนางรองยี่สิบเจ็ดกิโล จังหวัดบุรีรัมย์ก็คือโตจังหวัดแปดสิบเอ็ดกิโล <laughs> ไม่ได้ใบหวยนะทุกคน เออผิวถนนไม่ค่อยดีมันจะมีช่วงหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ประเทศถนนผมก็บ่จักว่าเพิ่นคือบ่เฮ็ดให้มันสุดจุดพุ่นกันเออก็คือจากสี่แยกเลยนะครับสี่แยกสุขสำราญมาจนฮอดปะคำนี่ครับรู้สึกว่าเพิ่นจะเริ่มเฮ็ดข้างหน้ามั้งนี่ครับนี่ตรงนี้ก็บ่ได้ดีเด้ถนนตรงนี้บ่ได้ดีนะ ผิวถนนบ่ค่อยดีนี่เพิ่นเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ตรงนี้เข้าไปก็คือลาดยางบักตอยไหมอะนะ เออถ้าที่จริงอะอยากให้เฮ็ดตั้งแต่แยกสุขสำราญมาเลยตัวทุกคนเนาะ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วว้านะผมเริ่มถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพ เพิ่นก็ลาดยางบักตอยอยู่ นะให้กำลังใจ ขับขี่ก็ระมัดระวัง เออวิบาก ซี อาร์ เอฟ จากทางใดเนาะอินโดโรทางใดเนาะนี่ นี่ผมกับเอนโดโรโนนดินแดงเลยทุกคนมีวิบากคือกับทีมงานกับแต่ว่าผมกับใส่รถไอ้ Super Cub อยู่นะฮะทีมงานเพิ่นก็เป็น ซี อาร์ เอฟ มาแล้ว ซี อาร์ เอฟ สี่ห้าศูนย์ ซี เอฟ สามร้อยทั้งนั้นเลย ไปเดินทางปลอดภัยนะทีมงานเอนโดโร วันนี้ผมขับบิ๊กไบค์ไม่ค่อยได้ขับบันไดเราเอนดูโรขับในป่าขับถนนแบบนี้นี่ผมแทบจะได้ขับทุกมือนะถ้าขับเอนดูโรนี่อาทิตย์ละเที่ย นี่เราก็บ่บ่สุดพร้อมนะทุกคนเฮ็ดถนนบ่สุดพร้อมนี่ อีกน้อยเดียวจะฮอดไอ้หม่องสามแยกเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้มันฮอดนะเออเฮ็ดให้ฮอดจักหน่อยก็คือจะดีเนาะนี่ เออไฟแดงพอดี เออจอดติดไฟแดงว่านึกว่าแต่ไอ้เพิ่นจะรถไอ้เอนดูโรคันมาหันคิดว่าเพิ่นจะจอดติดไฟแดงนำว่าจะทักทายพูดคุยได้จักหน่อย เพิ่นไปอาดลาดซ้ำนะเดินทางปลอดภัย สามแยกนี่ก็เลี้ยวซ้ายไปเสิงสางไปคอนบุรีไปโชคชัยเข้าโคราชหรือไปกรุงเทพฯพุ่นนะทุกคน ส่วนข้างหน้าเขาก็ เมืองปะคำ แล้วก็ อ่าไป บุรีรัมย์ไปนางรองไปบุรีรัมย์เลยทางหลวงหมายเลขสองสี่ ก็ประมาณนี้ทุกคนผมถ่ายเบิ้งเดี๋ยวผมจะขี่ไปเรื่อยๆไปจนสุดพูดละเออเอานี่ เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยภาพเสียงสัญญาณเสียงบ่ชัดก็ขออภัยด้วยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะ <laughs> เพจถนนไทยแลนด์ช่วงนี้โดนแบน เออโดนแบนอ่าเฟซบุ๊กระบบ เฟซบุ๊ก มันแจ้งว่าผมเนี่ยเพจถนนไทยแลนด์เนี่ยไปก๊อปปี้เนื้อหาผู้อื่นมาลงทั้งๆที่ผมเพจเพจถนนไทยแลนด์มาสามปีเนี่ยไม่เคยเอาก๊อปปี้คลิปใครมาลงเลยมีแต่คนอื่นก๊อปปี้คลิปถนนไทยแลนด์ไปลงผมถ่ายเองกับมือล้วนๆเลยทั้งภาพนิ่งภาพมุมต่ำภาพมุมสูงภาพแบบนี้วิดีโอแบบนี้นะทุกคนเฮ็ดเองมาเลยเฮ็ดผู้เดียวพร้อมถ่ายเองแบบนี้แล้วก็ไปตัดต่อเองแล้วก็เอ่อไปตอบคอมเมนต์พร้อม อืม สาธยายมาเนาะสุดท้ายก็โดนเนื้อหาที่ไม่ได้สร้างสรรค์ขึ้นเองปฏิโท ข่อยหมดทั้งค่าเติมน้ำมันหลอกเติมน้ำมันรถไปหมดบ่หน่อยสุดท้ายมาว่าข่อยไปก๊อปปี้ผู้อื่นมาลงทั้งๆที่เอ่อคนอื่นน่ะก๊อปปี้เฮาไปลงหรืออาจจะเป็นไปได้เพราะว่าก๊อปช่องที่มาก๊อปปี้ผมเนี่ยเป็นช่องที่ใหญ่บางผมไปเห็นหลายๆเพจนะ หลายๆเพจที่บ่ว่าจะเป็นเพจใหญ่ๆคนที่ตามเป็นล้านจังซี่มันก๊อปปี้เฮาไปลงสินะเออเขาเป็นช่องน้อยหรือระบบมันมองว่าช่องใหญ่ช่องเรานั่นน่ะเป็นต้นฉบับป๊าดบ่มีความมาตรฐานเลยนะ <laughs> สงสัยต้องไปลุยเนี่ยหาในช่องแดงไปติดตามในช่องแดงเด้อทุกคน เออแต่ทุกคนเบิ่งโซเชียลกันอาจจะรู้ความหมายว่าช่องสีน้ำเงินช่องแดงนะอย่างพวกเนี้ยผมผมอยากให้ไปติดตามทุกคนไปเบิ่งในช่องแดงนะหมายถึงช่อง YouTube แล้วไปเนาะ เพราะว่าช่องนั้นจะมาตรฐานสูงมากเลยมาตรฐานดีนะบ่บ่เป็นคือจังเพจเนาะ เพจนี่โอ้ผมเสียความรู้สึกมากๆเลยเฮ็ดให้ผมบ่มี รายได้ว่าสะท้อนเพื่อที่จะออกไปถ่ายคลิปนะเพราะผมโดนแบนจากช่องใหญ่ช่องใหญ่ก็เห็นแก่ตัวบ่เนาะเอาฝากอากาศก็ฮ้อนฮ้อนขับขี่ก็ระมัดระวังฝนก็ตกดูดูช่วงนี้ เป็นห่วงเป็นใยจากเพจถนนไทยแลนด์เด้อสุดท้ายให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่จังหวัดเชียงราย หรือจังหวัดอื่น จังหวัดใกล้เคียงที่ประสบภัยเนาะขอให้ น้ำลด นะเร็วๆแล้วก็ให้กำลังใจกันสู้ๆนะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ไปซอยเหลือพร้อมจิตอาสาทุกภาคส่วนด้วยนะเพจถนนไทยแลนด์บ่บ่มีโอกาสได้ไปเนาะอาฝากกำลังใจไปสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ แจ๋ว
Won't keep long. If you see me go.